สวัสดีครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับเนาะ สวัสดีทุกท่านครับบ่เห็นหน้าเห็นตากันนานเนาะครับเนาะไม่เห็นหน้าเห็นตากันนานครับ มีแต่ อยู่หลังไมค์นะครับเนาะอยู่แต่หลังไมค์วันนี้ครับมาพอบรรยากาศแล้วคุยกันหลังหวยออกพี่น้องครับคุยกันหลังหวยออกครับ มาพี่น้องกินส้มตำครับกินส้มตำครับตำกุ้งสดกุ้งลวกพี่น้องครับ กินเล่นกับ แคบหมูครับแคบหมูกรอบๆ แคบหมูกรอบๆแคบหมูสินค้าโอท็อปในหมู่บ้านครับสินค้าโอท็อปในหมู่บ้านนะครับเนาะขึ้นชื่อจังหวัดสระแก้วครับสินค้าโอท็อปในหมู่บ้านวังยาวครับของเหน่งวังยาวนะครับเนาะ ครับตำบักหุ่งครับ ก็ได้กินเราเลี้ยงเลขก็พี่น้องครับเป็นไดครับ เลขมีผู้ใดถือเลขบ่ครับ เสียดายแต่หนึ่งซีพี่น้องครับ ที่ฝันว่าผู้หญิงหันตีนใส่เออหันตีนผู้หญิงหันหัวใส่ ตีนเออขาเด็กหน่อยครับตอนแรกหันใส่ขาผู้ชายครับว่าหาซี เฮแอดมาหาซีมาครับบัดนี้หันหัวมาใส่ขาเด็กหน่อย แอดคิดอยู่ได้ว่าสิ ลงหาซีกับหนึ่งซีแต่แอดซื้อได้ครับของแอดเนี่ยถึงทั้งบนทั้งล่างครับถึงทั้งหนึ่งซี กับเก้าซีครับถึงทั้งบนทั้งล่างเลยครับเนาะ แต่เลขสามตัวแตกหางเดียวของ เซียนสาคอน เซียนสาคอนบ่ได้ครับบ่ได้ซื้อครับแอดเสียดายครับมี เอฟ ซี หลายคนที่ถือเนาะครับเนาะ ในสูตรที่เน้น เน้นที่ว่า เก้า เก้าสามเก้าสี่นาะครับตัวแรกครับ ดีบ่ดีครับเก้าสี่เขาอัดเขา เขาไอ้ กั้นหมดครับเขากั้นเขาปิดเขาเขาอั้นครับบอกง่ายอันอันเก้าสามครับอันเก้าสามอันหมด ก็เลยว่าออกเก้าสี่ได้ไม่ไม่ดีครับไม่ดีถือว่าโชคดีครับ จะเดินต่อปะครับงวดนี้ เดินต่อมาสี่งวดตั้งแต่เฮ็ดสองมานี่เดินมาสี่งวดครับ แต่เริ่มเริ่มต้นมาเลยครับเนาะอันนี้งวดหน้าที่เดินต่อปะครับเนาะ มาพี่น้องครับกินส้มตำตำฮงครับ ในคลิปนี้ครับน้องบอกนะครับเนาะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่มีโชคมีลาภด้วยครับเด้อมีโชคมีลาภครับงวดหน้าตามกันต่ออีกครับสำหรับแนวทางที่ให้แม่นแต่แนวทางของแอดนะครับเนาะกสินำเสนอท่านผู้ชมเก่าครับ ทำไรไหลพี่น้องเอ้ยครับกำลังจะกินครับตำฮงครับ ซิมหน่อยครับพี่น้อง กินแล้วแคบหมู กินแล้วแคบหมูพี่น้องแคบหมูแซ่บอยู่ พระเจ้าซียังดีครับ มื้อนี้ครับ มัน มื้อนี้ มีสินค้าครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องครับอย่าวางนะครับเด้อ ผู้ใดมีโชคมีลาภผู้ใดอยาก สนับสนุนอยากสนับสนุนแอดนะครับเนาะ เติมเต็มความอร่อยให้กันครับเป็นกำลังใจกันครับ มีสินค้าเป็นสินค้าโอท็อปครับ แคบหมูตรงนี้หมูกำลังแพงครับหมูกำลังแพง หมูกำลังแพงนะครับเนาะ นี่แคบหมูรสปาปริก้ารสปาปริก้ากับแคบหมูรสดั้งเดิมครับอันนี้ชิ้นใหญ่อันนี้ชิ้นน้อยครับ นี่ครับ เป็นเซต สามสามเซตนะครับเนาะ สามแพ็คนะครับ โอ้ย เป็นเซตสามห่อเลยครับสามห่อ สามห่อร้อยหกสิบบาทส่งฟรีนะครับเด้อส่งฟรีทั่วประเทศครับเพราะว่าแอดร่วมค่าส่งไว้แล้วครับร่วมค่าส่งไว้แล้วครับ แอดก็เอามาจากสินค้าโอท็อปในหมู่บ้านนะครับ จะกำไรกับบ่ได้หลายหรอกครับกำไรกับถุงถุงละสิบบาทสิบบาทแค่นั้นนะครับแต่ว่าเพราะว่ามันมันไปน้ำค่าส่งครับค่าส่งมันแพงเพราะว่า ถ้าที่แพงกว่านั้นมันก็ จับต้องยากหรอกครับเนาะเพราะว่าแคบหมูอยู่ไสก็มีขายเนาะครับเนาะอันนี้ก็ขอกำลังแรงใจกำลังแรงใจเนาะครับเนาะจาก เอฟ ซี และท่านผู้ชมครับที่เข้ามานะครับเนาะเติมเต็มกำลังให้ใจให้กันครับสำหรับมีกำลังใจหาแนวทาง แล้วคำนวณเลขคำนวณสูตรให้ท่านผู้ชมเบิ่งกะ มีแต่อุดหนุนสินค้า สินค้าโอท็อปนะครับเนาะสินค้าโอท็อปทั้งหมู่บ้านวังยาวเพิ่นได้สร้างมาแอดกะเล่ไปนำสินค้าโอท็อปเข้ามา ว่างขายตอนครับเนาะสามห่อนี่ครับ ร้อยหกสิบนะครับเนาะร้อยหกสิบส่งฟรีทั่วประเทศครับ ขึ้นเบอร์โทร add ไลน์ครับ add ไลน์มานะครับเนาะ add ไลน์มาที่เบอร์นะครับเนาะ add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า สี่ เก้าครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า สี่ เก้านะครับเด้อขึ้นอยู่ข้างล่างครับ ขึ้นอยู่ข้างล่างขึ้นอยู่หน้าจอให้เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะ add ไลน์ครับเป็น เป็นแม่บ้านเนาะครับเนาะแม่บ้านรับสายนะครับเนาะบายแม่เตี้ย แอดมินของแอดเหน่งวังยาวนะครับเนาะเพราะว่าแอดกับบางทีก็ติดสายติดสายทางเบิง เบิงดวง <laughs> สายทางเบิงดวงครับไล่นะมัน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 สิสับสนนะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่เติมเต็มกำลังใจให้กันกับทางสองทางแอดกะ สั่งเข้ามาได้นะครับเด้อสำหรับแคบหมูครับแคบหมู แคบหมูนี่สดครับทำใหม่เนาะครับเนาะทำใหม่บ่ได้ดองครับทำใหม่หมายความว่า มีออเดอร์แล้วก็ไปสั่งเขาไว้ครับแล้วก็รอเขาทำอีกมือหนึ่งแล้วก็ส่งประมาณ สองสาม วันนั่นสิครับถึงครับ เพราะว่าส่งเป็นส่งเป็นเฮ็ดเป็นออเดอร์ครับเขาเจ้ามีออเดอร์ออเดอร์เขาเจ้าเฮ็ดครับเขาเจ้าว่าเฮ็ดมักไว้ครับหอมครับนี่รสกินหอม กินเลยกินตำหุ่งแซ่บพี่น้องครับ สำหรับคลิปหน้าครับคลิปหน้าคลิปหน้าจะนำเสนอกับแนวทางกับ เสียมาเบิ่งว่าสูตรใดเขาเนาะเนี่ยเนาะครับเนาะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมครับ และกะ และกะ เสี้ยนใดเขาเนี่ยครับเดี๋ยวเสียมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเลยคลิปหน้าครับคลิปนี้เติมเต็มกำลังใจให้กันเติมเต็มความแซ่บให้ของ ก็คือกินข้าวนำกัน <laughs> กินข้าวอย่าลืมนะครับเด้อฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันกับ เริ่มอุดหนุนให้กันนะครับเด้อสำหรับ แคบหมูนะครับเนาะแคบหมูชุดสามชุดนะครับเนาะชุดสาม สามห่อร้อยหกสิบส่งฟรีทั่วประเทศนะครับเนาะเป็นสินค้าโอท็อปในหมู่บ้านวังยาวครับขึ้นตรงกับสระแก้วอยู่ครับ มาพี่น้องกินข้าวครับ แซ่บเลยครับ อืม ครับคลิปนี้มาหลายนะครับเนาะคลิปนี้มาหลายครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกินตำส้มตำหุ่งนะครับเนาะ จังใดกะ ผู้ใดเข้ามารับชมฟังกับอยากฝากแนวทางกับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ บ่ได้เห็นหน้านานๆเห็นหน้ากันเทียครับมีแต่อยู่หลังไมค์นะครับเนาะนี่มาเห็นหน้ากันครับ ในคลิปนี้กะฝากไว้เท่านี้เนาะครับคลิปหน้าเดี๋ยวขอไม่เดี๋ยวสิมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่ามีแนวทางตัวใดที่เขาค้นตามสูตรบนสูตรเก่าล็อกเก่าพี่น้องเข่าไหม ล็อกเก่าที่เข้าที่ว่าสูตรหางวันนั้นบ่ แอดบอกว่านะถ้าสูตรเดิมนะสองตัวมาตัวได้สามกับสี่บ่ รักมันได้แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ถ้าว่าคิดอย่างไรแบบไม่คิดอย่างไรมันก็ได้แปดสาม แปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่สำนั่นครับบนศูนย์กับศูนย์สามศูนย์สี่มันมายากมันมีเลขล็อกเฮาเลขล็อกหกตัวของห้าตัวของเฮาห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ย ศูนย์สามสี่มันบ่มีในเลขล็อกตัวนี้ครับที่บอกท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรเลขล็อกตัวนี้มันกำลังมาครับเลขล็อกตัวนี้มันกำลังมา เดี๋ยวสิคำนวณท่านผู้ชมเบิ่งครับตอนนี้ขั้นคำนวณนะครับเนาะเพราะว่า ใจเย็นก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเนาะคลิปหน้ามานำเสนอครับท่านผู้ชมครับครับคลิปนี้กะยาวอีกแล้วพี่น้องขอ กินข้าวกินน้ำคำปลาแล้วครับเด้อคลิปนี้กับ ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะเลยขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับอย่าลืมนะครับเด้อ เขาเขามาสั่งได้ครับแคบหมูนะครับเนาะแคบหมูสั่งได้นะครับเนาะ โทรมา add ไลน์มาได้ครับกับ ท่านแม่บ้านไม่เฮ็ดนะครับบายแม่เตี้ยแอดหนึ่ง ของแอดมินแอดหนึ่งวังยาวเลยครับแม่บ้านเพิ่นนี่รับสายนะครับเนาะในไลน์ของเพิ่นครับได้ของแอดกสีไว้เกี่ยวกับ รับสิลูกค้า หลายอย่างครับนี่สิอันนี้แคบหมูนะมาเป็นกำลังใจให้กันครับสนับสนุนสินค้าโอท็อปเพิ่นนั่นเนาะครับเนาะสินค้าโอท็อปในหมู่บ้านนํครับแอดก็อยากซอยเพิ่นก็เลยเอามา มาโปรโมทขายให้อยู่ใกล้กันมันกับบ่แพงนะครับอันนี้มันส่งมันส่งไกลนะครับเนาะมันส่งมันต้องเสียค่าส่งครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จบครับคลิปหน้าพอไหมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ